คือรู้สึกยังไงกับทีวีพูดได้ครับคำว่าทีวีพูดได้ครับ
ก็ก็ดีค่ะ เพราะว่าแบบว่าผู้คนจะได้สนใจแล้วก็มาดูทีวีอะค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ในมหาลัยก็ตอนนี้ก็เพิ่มเพิ่งจะเพิ่มทีวีเข้ามาค่ะ ก็เป็นจุดสนใจของนักศึกษามากเลยค่ะ
ที่พูดได้ก็คือ นินช่วยกูด้วย คิดว่าที่พูดได้คือ มันเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยค่ะ
ทีวีพูดได้ต้องเป็นสิ่งที่มันเป็นประโยชน์และนักศึกษาต้องการที่จะฟังด้วยครับ
ทีวีก็พูดได้ทีวีพูดไม่ได้ก็แปลกนะคะ
ตอบไม่ถูกอ่ะ
ตอบไม่
ทีวีพูดได้ ก็ดีพูดได้
ว่าทีวีพูดได้เนี่ยถ้าในในความคิดของผมนะครับผมคิดว่ามันมันอาจจะเป็นทีวีเพื่อสื่อสารให้กับสาธารณชน หรือว่าสื่อสารให้กับคนทั่วไปเนี่ยได้ได้รับรู้ได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันพูดได้
ก็น่าจะเป็นทีวีที่พูดพูดออกมาให้คนเขาแบบเหมือนตอบโต้ตอบได้คือน่าจะมีคำถามอะไรออกมา
ก็มันมันเหมือนเป็นแบบสื่อโฆษณาพูดได้แบบบอกเรื่องข่าวสารนะครับก็ดีครับแบบจะได้รู้กันทั่วๆโรงเรียน
ทีวี
ก็ดีอ่ะ
ก็ดีก็ดี
ก็ไม่มีไม่รู้
ทีวีพูดได้ครับ อย่างไร
อืมเป็นยังไง
ก็ก็ไอ้ก็ไม่ได้คิดอะไร
เควส
เควสเควสเควส
เวส
เควสเควส
เควส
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 เควสเควส
เควส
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 เควส